Ozonic Channel อุ้ย วันนี้ผมมาเล่นเกม EVADE นะครับ เขาผม E E post E เอ่อ E P สองนะครับ ก็คนนี้ก็ F F F C นะครับ F F C พอดีพอพอเอิญเจอกันนะครับ ในใน Roblox นะครับ เพอเอิญเจอ F F C นะครับ ก็นี่นะครับ เขาแต่งตัวเป็นนี้ จริงๆเขาตัวแดงนะครับ เขาแต่งตัวเป็นอะไรสักอย่างนะครับนูบหรืออะไรก็ไม่รู้ ครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนนายลากฉันได้ดีนะ นายลากฉันได้ดีนะ ลากฉันได้ดีนะเพื่อน นายห้ามปล่อยฉันทิ้งนะ โอเคนะครับทุกคน ผมขอพิมพ์บอกเขาก่อนครับ ไม่มีเวลาพิมพ์ครับ อุ้ยเดี๋ยวเวลาอีกแป๊บนึงจะหมดแล้วครับทุกคน เอิมเกิดที่เดียวกับเขาด้วยนะครับ ขอพิมพ์ใส่เขาก่อนนะครับว่า พิมพ์บอกเขานะครับ เขาจะว่าไงมั่ง มาดูกันนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ ชื่อฟิงชองแอนโจกูดโอเค เขาบอกว่าโอเคนะครับ คนไทยด้วยนะครับ อุ้ยเขาดีใจ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ ให้เขาตามมานะครับ ให้เดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวให้เขาตามมานะครับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ผมก็ คือผมแบบโชคดีมาก เพลินเจอ เอฟ ซี ใน Roblox นะครับ อืมผมไม่รู้ว่าเขาจะฟังผมหรือเปล่า เพราะดูสิ เขาวิ่งวนไปวนมานะครับ อุ้ยอ้ายช่วยด้วย นี่นาย เฮ้ย
ตามงาน
ยกคนไป ยกคนเซ่
ไปไปไปก็ไม่ไป
โอเคนะครับทุกคน
หมายถึงว่าถ้าเลือกก็ไม่
ก็คือตอนนี้มีคนตายหลายคนมากเลยครับ แล้วดูสิครับ อุ้ยผมโอ้ผมตาย ช่วยด้วย ผมตายนะครับ เขาต้องช่วยผมนั่นเลยครับผมว่าแล้วเขาต้องช่วยผมคนแรกนะครับ ผมหวังว่ามอนจะไม่ตามมานะครับ นายอย่าเพิ่งหยุดเพื่อน มอนมาตามมาอยู่ เออ เอฟ ซี ผม ไม่รู้เขาชื่ออะไรนะครับ ไม่รู้เขาโตหรือยังนะครับ แต่ผมยังไม่โตนะครับ เขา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 พาผมไปไหนอะหาเพื่อนดีๆสิพี่ พี่ที่ พี่หาที่ดีๆ ไม่ใช่ที่นี่เอาตรงนี้ก็ได้นะ แต่นายแค่นายนายอย่าลงไปเท่านั้นแหละ อย่าลงไป อย่าลงไป โอ้ เขาไม่ได้ลงนะครับ เขาจะที่รับนะครับ ใจแค่ไหนมาดูกันครับทุกคนกำลังอัดอัดอยู่นะครับ ทุกคนครับ จะเอาเขาไปลงคลิปด้วยนะครับ นี่นะครับ เขาจะดูแค่ไหนครับทุกคนเขาจะได้ดูตัวเองใน <laughs> ในช่องผมครับเขาจะได้ดูตัวเองนะครับ เขาเขาทำอะไรครับ โอเคโอเค อู้ มาให้ตามมาอีกทีตามมาอีกที เขาให้ตามมานะครับ นายอายุกี่ขวบนะครับ อายุกี่ขวบนะครับเขาจะพิมพ์มาว่าคำตอบก็คือ เขาพิมพ์นานมากเลยครับอะไรนะ ไม่ใช่ขวบอ้าว
ยอม
สิบเอ็ด นี่นะคะเขาบอกไปเลยครับว่าเจ็ดนะครับ เขาจะเป็นไงล่ะครับทุกคน แน่ใจว่าเขาจะออกจากเซิร์ฟไปเลยไหมนะครับทุกคน เอิมเจ็ดขวบ ขวบ เออ ใช่ อายุเจ็ดผมขอพิมพ์นะครับเจ็ด นี่ครับเจ็ด เจ็ดเขาจะเป็นไงมาดูกันครับ โยโยโย โยนะคะทุกคน เขาไม่ยอมตอบอ่ะเขาเขาโมโหผมหรือเปล่า เขาโมโหผมหรือเปล่าครับทุกคน เออ นี่เขาเขาเขางงนะครับขวบคืออะไรนะครับ นี่นะครับ จะบอกเขานะครับว่า นี่นะครับบอกว่า